ทายสบายดีครับ พี่น้องครับอาจารย์ครับ บ่ายสามโมงครับ ใส่นกตัวนึงแม่นครับ อยู่สาน้ำเขาเจ้าใส่ต้นห้างน้ำสามสี่ต้นจุ่มกันอยู่หันครับ ประมาณจะ ใส่แล้วประมาณจักสิบนาทีเนี่ยเพิ่นก็ขันให้อยู่ครับ เป็นนกเสียงกลางลงมาหาหน่อยกูกเดียวบ่มีคารมว่าซั่น พอดีเอามานำอาจารย์ ใหญ่ทางบ้าน ศาลาครับตำบลโพนงามอำเภอหนองหาน อุดรครับ ขากลับก็เลยแวะใส่เบิงเป็นนกฝึกครับ เพิ่นว่าป่วยเป็นสิว ก็ยังบ่ได้หายดีหรอกครับลองเบิง เพิ่นเอาออกเบิงเทื่อนึงว่าซั่นเพิ่นว่า ว่านี้ พอดีไปส่งนกเพิ่นครับ เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเล่นน้ำผมอยู่บ้าน ขากลับผมก็เลยไปเอามอไซค์ขึ้นปิกอัพไปส่งเพิ่นครับ เพิ่นมากับพ่อเตี้ย ผมก็ลืมซื้อเพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกอยู่ อยู่บ้านศาลาตำบลโพนงามครับ บ้านนี้ก็ <laughs> ให้เพิ่นไปสามตัวครับผมเพิ่นไป แบ่งเพิ่นขึ้นมาตัวหนึ่งเอามาล่องอยู่นี่ครับไหลยังเปียกๆอยู่ ก็จะไปรักษาเอาครับ สิบนาทีขันให้เลยครับ นี่ถนนดำก็อยู่ใกล้ๆดีครับผมแว่เข้ามานี่ เส้นบ้านดุงน้องเมฆครับเอาล่อเบิ่งจักชั่วโมงครับ เทศเบิ่งนกซื้อดอกครับ อืมที่มีนกป่ามาบ่บุเพิ่นก็ขันให้อยู่ ตื่นหน้าผมได้บุแคะขนาด <laughs> เพิ่นว่าอันบ่มีขลุ่มเพิ่นบ่มักก็ซั่นครับเพิ่นไปซื้อมาแล้ว เอา ขอตะมานลองเบิ่งครับเป็นจังไดก็จังว่ากันครับอาจารย์ มาส่งนกก็ได้นกกลับคือเก่า ครับอาจารย์ หลังจากมาทดลองนกฝึก ที่แบ่งมานำ ทีมงานพ่อเตี้ยครับทางบ้าน ศาลาโพนงาม อำเภอหนองหานครับไปส่งนกเพิ่นแล้ว มีนกเขาร่วมครับเป็นนกเสียงกลางคู่จนจนจน นั่น เดี๋ยวนี้ นกตัวผมออกมาล่องนี่คู่ผู้เดียวครับ นกตัวเขานี่เป็นนกเสียงกลางบ่รู้จักกูกครับเพราะว่ามา ผมนั่งอยู่รถมันอยู่ไกล เห็น โดดเข้ามาต้นนี่ครับนี่ โดดเข้ามาต้นแล้วก็ผมใส่ยกต้นต้นอยู่เคิงครับ แล้วก็โดดแวบๆลงไปคือยังอยู่เทิงเพเนียดหรือมันถือเพเนียด นกตัวผมเอามาล่องนี่ก็ เรียกครับหลังจากคู่สู่กันอยู่พักหนึ่งแล้วก็เรียก สองสามคำผมนั่งอยู่รถมันอยู่ไกลครับ เดี๋ยวนี้ผมยับลงมาแล้ว วางหันเพิ่นคู่ผู้เดียวครับสามยกเลยหมานบ่หมานครับ แต่หมานก็สิได้ตั้งชื่อเพิ่นเป็น เจ้าเพชรป่าเก้าครับ เพิ่นซื้อมาแตะบ้านป่าเก้าว่าซั่นเพิ่นว่า ใส่ชื่อเจ้าเพชรป่าเก้าเลย เพิ่นบ่มักว่ามันบ่มีคารมครับถึงมันป่วยว่าซั่นเพิ่นมาปัวเศร้าแล้วล่ะ กำลังสิหายดีแล้วครับแต่ว่าไหล่ยังเปียกๆอยู่ เดี๋ยวเอาไป อ่าอาบน้ำอาบท่าตากแดดเอาไหมครับเพิ่นก็ขันให้อยู่ ยองยองไปเบิ่งบ่อาจารย์ ลองเบิ่งบ่ ขันหองดีอยู่ครับขันโยนมวนอยู่ แล้วบ่มีคารมนกป่าเขามาก็สู้กัน ประมาณจักสามสิบสี่สิบนาทีครับยังมีนกมา ไม้ก็ ออกจากบ้านตาดมาแล้วล่ะครับเขาเขตอำเภอบ้านดุงแล้วล่ะเลยบ้านตาดมาอยู่รอทางดำนี่ล่ะ เฮ้ย ไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะนกป่าบ่ตอบครับ สิหมานบ่หมานครับอาจารย์ สิได้สมชื่อเจ้าเพชรป่าเก้าบ่ คุณครับของผมใส่ครับ เอาตัดสินใจไปเบิ่งเป็นยังไงก็ลองเบิ่งหรือสิซ้ำไปไล่นกออก ขันว่านี่นกฝึกตัวล่องกับคู่อยู่นกป่าคือบ่ตอบครับ สิหมานบ่หมานครับไปเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ เห็นสัญญาณแล้วครับพี่น้องดีนข้าเพเนียดตุงยุกตุงยุกแล้วโอ้หมานแล้วหมานแล้วพ่อเตี้ยเด้อหมานแล้วเด้อนกตุน <laughs> เอา ลองเบิ่งอ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อย เออต่อมาน้ำขากลับมาน้ำทางดำนี่แหละผมก็ล่องไม่แหละกับคำแล้วครับกะที่เมื่อเลยครับอาจารย์ ครับเห็นไหมครับดิ้นคุยุงคุยุง นกฝึกกระดิ้นคือกัน เนี่ย นกฝึกกระดิ้นนกเสลยกระดิ้นครับ เอาแต่ว่านกติดเพิ่นคู่อยู่เด้อครับ ซ่อมเบิง เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิงครับอาจารย์หมานหมานครับ เอาโทรศัพท์ก็ดี นี่ครับ นี่ หุ่นเสียงนกเสียงหน่อยตัวนึงมาอีกแล้วครับ กดข้อกดข้ออยู่หุ่น เห็นปะครับอาจารย์ นี่นี่ ดินทุ่งยุงยุงอยู่นี่เฮ้ยเอาหมานหมาน เดี๋ยวลงมาให้เบิ้งครับ นี่ครับเดินตบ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 ไปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ปลดก่อนเด้อครับพี่น้องเอาไปรถพุ่นละไปเบิ้งตนเบิ้งโตน้ำกัน นี่ครับ ตัวนกฝึกที่ เอามานำทีมงานพ่อเตี้ยแต่ว่าผู้เจ้าของนกเพิ่นก็บอกอยู่ดอก พ่อเตี้ยพาเพิ่นไปซื้อครับ ไล่ก็ยังเปียกๆอยู่ เอาหมานครับ เอาทดสอบเบิ่งตัวนี้เป็นเสียงกลางเด้อครับนี่ สุดยอดเลยเสียงมวลอยู่แต่ว่าจะเป็นแนวใด ฮะ ครับอาจารย์มหอดรถแล้วครับโอ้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  ดิ้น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  เนี่ย โอ้ยมุนเบิดแล้วครับเบิ่งบ่ได้ดีหรอกพี่น้องเดี๋ยวปลดก่อนเด้อครับ ครับอาจารย์เอาออกมาแล้วครับ ลายปีกก็ธรรมดาครับ นี่ แต่ว่าเป็นเสียงกลางเด้อครับแต่ลายข้อเลิกเลิกครับพุ่น มันมีคนจับกล้องให้เนาะ นะครับลายข้อเลิกดีขนาดครับ ได้ยินแต่เสียงคู่ครับบ่ได้ยินเสียงยุ่น เสียงกลางครับคู่สู่กันพักเดียวโดดเข้าไปเลยครับ นกฝึกคู่แล้วก็โดดโยดโยดโยด สองบาทครับหอดค้อนพเนียดบับเลย เอาหมันหมานครับผม กับเจ้าเพชรป่าเก้านกฝึกครับ นี่ครับแค่แคะครับเจ้าของเพิ่นว่าบ่แคะเด้ แต่ว่าผมแคะคักครับพุ่น มาอยู่น้ำเพยหน่อยแต่ตัวแคะไรเปียกๆอยู่ครับมันบ่ดีๆปานใด เอา โอ้เดี๋ยว เอาละครับ ไปแล้วครับอาจารย์ กลับบ้านเลยครับบ้านนี้ ทดสอบมานำทางครับ หมานอยู่ คลิปหน้าพอกันไหมหวัดดีครับผม ใส่ถุงก่อนบ้านนี้ ใส่ถุงเรียบร้อยไปแล้วครับ